สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็
Why is that piano so loud?
มาเลาะเบิดมื้อพี่น้อง เลาะเบิดมื้อข่อยก็เมื่อยแอะแล่ลิปสติกก็ลืมเอามา <laughs> ไปถ่ายอันไปถ่ายพาสปอร์ตลิปสติกก็บ่ได้ทาพี่น้องหน้าซีด หน้าเสียโว้ย
I like train.
มื้อเช้านี่บ่ทันรถอีกต่างหาก สิฟ้าวไปนี่มันสิทันรถรอบสองเลยนี่
Are we gonna get
<laughs>
Oh, you're definitely heading in the right direction now.
อย่า
Good.
จะดื้อหลายลูกโอ้ยบ่เบิ่งตึกนี่คืองามแท้เบิ่งอย่าลูกอย่าจะเป็นดื้อไปล่ะอันนี้ what is that ลูกลูก what is that one
What is that?
We have a look through here, Mommy.
ฮะ
No, we're going.
Here, Mommy, back. This way.
No, I don't want to do any more walking.
Really?
Yeah.
Mm.
สิไปขึ้นรถไฟ ไปขึ้นรถไฟนั่นทุ่มหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆห้าโมงกว่าๆข่อยก็น่าสลอสแลหยังจังสิค่ะ
Mm, my feet are dying.
Guess business is good. They've closed all the shops.
Of course the time to go home now already.
No, I mean they're empty.
อ๋อ
Empty.
No, they they call to fix ร้านค้าร้านขายก็ปิด
Well, maybe, yeah. Spaghetti house, Matthew, you got any room for spaghetti?
Oh yeah, that was on the
เนาะ มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง
well. That was like
อันนี้ลูกเอาแมทธิวเนื้อหันนี่เนาะแมทธิวก็ปวดห้องน้ำเนาะอยากเข้าห้องน้ำเนาะบัดนี้อันข้อยข้อยก็ไปถ่ายร้านเบอร์เกอร์คิง เนาะ
Mummy, I think we parked over there before last time.
Really?
Sure, and then we walked across the road here.
อ๋อโอเคบัดนี้
Matthew, oh, mummy's there.
Where we wanna go then?
This way. Jessica?
บัดนี้อันไปไหน
Go that way.
No, we have to go stay that way.
Go that way, yeah.
Yeah. If I not wanna lost, I not wanna pay two two hundred pound more. Come on. บัดนี้ มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังเนาะบ่ที่เทื่อนี่อันแม่ทิวปวดห้องน้ำนะข้อยก็เข้าไปถามในร้านเบอร์เกอร์คิงเนาะมันเขียนว่าเบอร์เกอร์คิงเนาะร้านน้อยๆเองเด้พี่น้องร้านบ่ใหญ่เขาว่าเข้าห้องน้ำได้บ่เพิ่นว่าข้อยว่าจั่งซี้เนาะแล้วก็มีคนทำความสะอาดน่ะว่าบ่ได้เพิ่นว่าอ่าสำหรับลูกค้าเท่านั้นเพิ่นว่าบัดนี้อั่นพอสักพักหนึ่งข้อยก็เลยออกมาจากร้านเนาะพอสักพักหนึ่งเจ้าของร้านน่ะแหมพี่น้องเจ้าของร้านแล่นมานำก้นข้อยว่า ไปเข้าที่ร้านห้องน้ำว่าซั่นย่างมาบ่ไกลเองเด้พี่น้องย่างมาบ่ไกล หนึ่ง
Come on, cross the road, be loud.
เร็วๆๆๆย่างมาบ่ไกลหนึ่งอันแล้วก็เลยมาเอิ้นโอ้เขาว่า คน ดีๆก็มีอีหลี
What are we going to do for an hour and a half then?
โอ้ยอันนี้ we not halfway yet.
In the... What do you mean? It's only about...
No, it's not halfway yet.
Mommy, we've got two hours to walk.
We've got two hours to walk here.
Yeah, but uh, it's better.
And it's it's not that far.
What you mean not that far?
It's not that far.
You sure?
Fine. It, it doesn't take two hours to walk.
อ่ะคนดีๆก็มีพี่ว่าพี่น้องบ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิเจอคนดีๆน่ะนะ แล่นมาบัก
Why does every shop in London have to be a food shop?
แล่นมาบักไกลหนึ่ง <laughs> แล้วแล่นนำก้นมาเองวะโอ้ข้อยละประทับใจแรงพี่น้องมา
Isn't it?
มาลอนดอนมื้อนี้ก็ประทับใจแรงประทับใจแบบบ่คิดบ่ฝันเนาะ
If you want something for the train, uh, Sainsbury's.
ว่าคนดีๆก็มี <laughs> โอ้ยเบิ่งรถไอ้อิหยังรถเขาเอิ้นว่ารถไอ้รถเมล์เนาะพี่น้องรถเมล์ประเทศอังกฤษเมืองลอนดอนก็เป็นแนวนี้พี่น้องบางคนข้อยมาเมืองหลวงเนาะข้อยเห็นคนน่ะไอ้อิหยังล่ะคนบ่มีหม้องอยู่หลายข้อยบ่แน่ใจนะว่าอาจจะบ่แม่นคนประเทศอังกฤษก็ได้เดะพี่น้องอาจจะเป็นคนประเทศอื่นอันนี้รู้ว่าเฉยๆ
Looking after your phone.
<laughs>
Just kidding, of course.
หลายอยู่ข้อยเพราะว่าอยู่หม้องข้อยอยู่มันบ่ค่อยมีเนาะมันเป็นเมืองน้อยๆเนาะอยู่นี่มันเมืองใหญ่อะนะเมืองใหญ่แล้วก็จักมาแต่ไสแหน่เนาะคนอยู่นี่มาเที่ยวจากออสเตรเลียจากฮ่องกงจากหลายๆหม้องนะพี่น้องเขามาเที่ยวเพราะว่ามันเป็นเมืองหลวงแล้วก็เมืองท่องเที่ยวซี้นะแมทธิว come on. Don't walk behind Jessica. มองไม่เห็นลูก
Why not?
If somebody might took you. Yeah.
That's weird.
No.
I know you are.
ดื้อดื้อได้น้องแมทธิวกันเลย
Where?
กดกด
Whoa, I went in. Oh, a red light, that means we can walk.
You think?
Green's good.
ไป
I've gone green.
Yes, it means
น้องแมทธิวไปวัดส่วนสูงมื้อนี้ก็ร้อยสี่สิบสาม one hundred seven one hundred forty three
what?
กิโลเมตรเซนติเมตร <laughs> เออ
How far to walk?
Very far.
One centimeter.
Jessica?
One centimeter.
It's not halfway yet.
Wait.
About
One year to get there.
about five hundred meters.
So I have to live here for a year.
เบิ่งพี่น้อง
Mate, don't they do all the coins here?
หืม What do you say?
On the left, all the coins.
What the coins?
Don't they?
หืม
Mugs and coins, maybe?
Where?
On the left here.
Huh? Yeah, no. What do you mean they make? They do it or what happened?
Yeah, they, they retail the mugs for
Oh, okay.
the price of old coins.
บรรยากาศพี่น้อง
Wow, look at the front of that, Jessica.
They have to cut they have to very cut every month, every three month, two months, too much, I think too much money to I think มีรถแท็กซี่บ่รถแท็กซี่พี่น้อง <coughs> ยังก็ไปกองอาญะอยู่นะหั่น <laughs> เบิ่งอันนี้ก็ตู้ไปรษณีย์พี่น้องตู้ไปรษณีย์ <coughs>
I'm gonna save up my pocket money.
How much you have money?
Hundred.
Ooh, why you very rich?
'Cause I am.
Ooh, can I have one pound?
No.
ตึกก็สวยสวยพี่น้องผู้ใดมักตึกมักตึกงามๆก็อยู่ลอนดอนน่ะตึกงามๆทั้งนั้นเลยเนาะแม่ทิวอย่ามาโดนมือแม่หลาย selfie stick ก็บ่ได้เอามาใส่มืออัน ใส่มือแบบว่ามือเอาถ่ายเอานะจังซี่นะพี่น้องบ่มันก็สิเกินสั้นๆแหน่เด้อก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้อง
I'm tired. I haven't went on my iPad like but I
Oh my god, my.
I need to go on. Daddy, can I go on your phone?
เบิ่งขยะอยู่นี่ไอ้กะ <coughs>
Please.
What are you saying?
โอ้ย อันนี้ massage ลูกลูก
Can I go on your phone?
massage ไทย massage บ่
Daddy, can I go on your phone?
ใช่ไหม ในร้านนวดพี่น้อง
Oh, you know from uh,
Daddy, please.
Yeah.
I want to go on your phone. Daddy?
No.
ค่ะรถ
Is that no?
รถเมล์
Yeah.
Is that yes?
นี่อะไรนี่ออสอัตยาอะไรนี่อัตยา restaurant ร้านอาหารไทยบ่นี่เอานอนร้านอาหารหลายพี่น้องที่ฟังทางพี่
Can I go on your phone?
อ้อคุณผู้ผู้บ่าว <laughs> ข้าชอบเบิ่งผู้บ่าว <laughs> ใครอยู่ผัวฟังหมู่เรื่องนะพี่น้องเนาะ <coughs> จักจักมอเตอร์ไซค์พี่น้องขับมอเตอร์ไซค์จักรยานก็มีเด้
Yeah, stop. Mommy, cross the road.
คนเฮียบ่
Cross the road.
เฮีย
Yeah, yeah, yeah.
No, you have to go go there.
Yeah, yeah, yeah. Cross the road.
ข้ามถนนมาฟังทางผีพี่น้องเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปเบิ่งขนมฟังถนนฟังทางพี่ Come on Matthew เป็นห่วงแต่บอกหน่อยๆมันมันผู้น้อยนะนะ <laughs> คำมันเสียนี่จักสิจักสิไปอยู่จังใดนะพี่น้องบอกหน่อยๆขี้ดื้อๆ
Can I play with
บรรยากาศ
This is not.
รถเมล์ย่างไป มาลงป้ายรถเมล์แล้วก็มาย่างเลาะซื้อของมากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ย่างเลาะเบิ่งซ้ำซ้ำฮอดเวลามื้อนะฮอดเวลามื้อก็สิเตรียมตัวย่างมื้อนะ <coughs> ถ้าผุดก็สิเป็น park มั้งน่ะ What park name over there?
Uh, you know, you know what it is.
Russell Square.
Russell Square.
เออมองหาก็เป็นสวนสาธารณะบักกว้างเลยพี่น้องกว้างแฮง
Oh, be brave.
Oh my.
โอ้ยตึกนี่คืองามแท้
Ow! Right.
ตึกนี่คืองามแท้เวทเวทเวท
No, I don't. Just don't cross here or not. I just I think it's safer.
อ๋อตึกคืองามแมวไปข้ามถนนข้ามถนนพี่น้องเอาข้ามถนนรถแท็กซี่หลายหลายอ้าวรถสีชมพูสู้รถอะไรแท็กซี่สีชมพูก็มีโอ้ตึกนี่คืองามแท้
I don't have any.
พี่น้องตึกนี่งามงาม
What we wrong
Gonna go sit in the park there, dude.
โอ้แอนดี้ what Jessica let me see how far.
I only more.
Yeah, sure, we'll go sit in it.
No. Actually, yes.
But I mean, it's there's nothing much to do except sitting down.
I'm going the phone.
No, go look. Yeah. ตึกนี่งามงามพี่น้องแต่ว่าเขา อยู่ฝั่งทางผีก็เลย
Jessica, let's play a game. You're allowed to stand on the line.
มันก็เลยถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ได้เบิดเบิ่งพี่น้อง
I feel like I'm gonna get there and come back. Right.
What do you mean? Yeah, where? At the train.
อันนี้ what is that one hotel บ่
Yeah.
อุ้ยโรงแรมพี่น้องโรงแรมเบิ่ง
I'm not getting on any of
โรงแรมงามงาม
It's five thirty, by the way.
เออ have a no, we don't have time.
What time do we go?
Seven
Oh,
Um,
six seven time go quick you know just go get there, believe me.
yeah, whatever.
เออ
I'm gonna get like uh,
There's nothing to do at King's Cross. Nothing.
อันนี้ go there, okay?
Well, we'll just sit there then.
It's just there.
We'll just sit there.
Park, and then there the train's about
I don't care.
two minutes walk.
I don't know, I wanna see the train first.
I don't care. I just want to sit
Come on.
Cross the road.
down.
Quickly, quickly, just go quickly.
เบิ่งพี่น้องอู้สวยงามอลังการเบิ่งโรงแรม
Left.
โรงแรมได้นี่งามบ่
Wait, we think that
จักสิไปนั่งอยู่ไสล่ะ มันมี หม้องนั่งอยู่บ่
Oh, electric.
Maybe.
We actually need somewhere to sit.
หือ
Yeah, probably.
Not where to sit.
Well, in the middle of the square then.
Well, that sounds.
Who said we're not allowed? Tie your shoelaces, Matthew. <laughs>
ย่างโรแมนติกกับผู้บ่าว มาควงแขนเลย
Oh. Married, let's be abroad.
จะเป็นบ่ห่างเมียบอกให้ไปเบิ่งลูกก็ยังมาห่วงแต่เมียอยู่นี่ล่ะผัวก็เลยโอ๊ยเป็นโพดเด้ผัวไปวะ Oh, what is that? Flower or not?
Can we sit down there?
Where? Yes, yes. Come on then. Before somebody sit first.
Quick, quick, quick.
เร็วๆ run, run, run. โรงแรมนี้งามค่ะโรงแรม โรงแรม
Let's just double check those train times. Get the blue folder out, Jessica.
Yeah.
โอ้
Get the blue folder out.
Matthew Blue follow, please.
โอ้
Blue folder. Ugh.
<laughs> เฮียวิ่งฟันไป
Actually, I have had a good day. Yeah.
Jessica, move up.
I'm pretty good today.
อีหยังล่ะก็สิขึ้นฮอดแฮงเนาะเกมนี่เนาะเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมันเอา
Are you
ยิ้ม ยิ้มหลับตา
So,
หลับตา Close your eye. หลับตาข้างเดียว Close your eye one side. You close your eye one side.
Is he blinking deliberately?
อืม
Yeah, I think so.
oh, well, obviously.
Jessica, close your eye one side
What? You mean wing?
like this. One you have to hold is hold your eye.
Mm, like that.
อืม Make like this.
I can't do it with the other eye though. It's really
Really?
Yeah. Yeah, I can't make my eyes open.
มานั่งพี่น้อง คนหลายหลายเข้ามาแล้วคนหลายหลาย
There you, Matthew, look, there's a boy over there doing all the uh, Fortnite moves.
ว่า
There, look, he's doing the Fortnite moves. Look, can you see?
How do you know?
Look, can you see beyond the tree? I can tell.
I can't see the option.
Oh, he sat down now.
Oh, that's very sad.
No, he wasn't doing Fortnite dance.
He's still doing it. What, what's he doing then? Is he just silly?
Yeah.
Yeah, he was just randomly dancing.
Oh, he's a he's a druggie, is he?
อืม
Yeah, like J- Jessica.
ได้
Huh?
<laughs> Nothing.
หัวหัวหยุ่งหัวยองเบิดพี่น้อง
I said, Daddy said he's a druggie, then I said like Jessica.
Oh, okay.
Because you are.
แมทธิวอย่าดื้อหลาย
The squirrel in that tree.
I like
แบบ
Is a what?
ว่า scarow
Where?
Oh, a squirrel. A squirrel.
Squirrel.
Scarow
Squirrel.
It's not a scarecrow.
สกูลู
Squidoo.
สกู
Squidoo.
It's a scarecrow.
So what times are do we have to what?
Six minutes past seven.
Why doesn't it let you download games? I'm sad.
What time is it, Jessica?
I wanna go uh, see the King Cross first.
Um,
I feel better.
No, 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 no.
It's there, a minute's walk.
five thirty-five.
Oh, Mummy, we, we could leave at six o'clock and still be an hour early.
You sure?
Yeah.
Am I sure? I'm a hundred percent sure. King's Cross is a boring station to stay.
So do you go before? If from here walk to there?
Yes.
You sure?
I did stage seventeen,
How many percent sure?
A hundred
boy.
Maybe have a, a
percent sure.
Boy.
traffic jam.
Jessica, do you want to have a go? It's
Yeah,
Cannot walk.
impossible for you.
but not on the pavement.
<laughs>
What? What did what did what did Daddy what did Mommy
Am I right, Jessica, or what?
what did Mommy say?
Yeah.
Mommy say, what about if hap
What, there's a traffic jam.
what happen happen if traffic jam, we can cannot uh, uh, traffic jam and we meet the uh, train again?
What do you mean?
ไม่ใช่ไม่ไม่ Mommy make joke.
Oh, covering her back now. It was a joke.
It makes no sense.
It's why Jessica laughing.
Oh, it's one of those basic jokes, isn't it?
The one that makes no sense.
It does make sense, you're just silly.
You buy them at you buy them at Poundland, eh?
Well, why why would there be a traffic jam on a, on the, the train?
It's my joke.
Uh,
So
Exactly, Matthew.
so I mean it would be late
Yes.
or early. Oh, that's re-
บรรยากาศพี่น้อง
look, Jessica, there's the B T tower over there.
How are you supposed to get past
What B T?
No, I saw that.
that? So what anyway?
What B T?
Tower.
I was just looking at that like two minutes ago.
They own that tower now.
Where
Looking at what?
Or at least they, I don't know.
is it? Where is it?
Go, go.
Cannot see from here.
No.
No.
No. How come it looks lighter on your camera than it is?
I know.
That's crazy.
Ooh.
Huh? Well, it's there somewhere, isn't it?
I like this game. It's really hard, which I hate.
เอา
Jessica, I'm stage twenty.
เจอกันคลิปหน้า ค่ะสวัสดี
I am loving our sea right.
ค่ะ